สวัสดีครับคนเกิดราศีลัคนาราศีสิงห์นะครับประจำช่วงเดือนครึ่งเดือนแรกเดือนกุมภาพันธ์นะครับเอาละฮะในภาพรวมนะฮะของคนที่เกิดนะฮะลัคนาหรือราศีสิงห์นะครับผมในช่วงปักแรกนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยครับดาวประจำตัวของคุณณขณะนี้ยังโคจรครับอยู่ในภพอริอยู่นะฮะโหราศาสตร์ไทยบอกว่าอะไรนะดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศนะครับตัวแทนตัวแทนเรื่องของ อุปนิสัยของท่านครับ มันอยู่ในภพอริแปลว่าพระอาทิตย์ในมุมของการดูดวงเนี่ยปรัชญาของทางโหราศาสตร์บอกว่าเป็นดาวแห่งความใจร้อนซึ่งพอดาวแห่งความใจร้อนเป็นอริถ้าคุณนั้นอาจารย์อารมณ์ร้อนอะไรก็หงุดหงิดง่ายนะอะไรก็โมโหโกธาง่ายปุ๊บเนี่ยมันก็จะสร้างนะปัญหาให้กับตัวเราเองด้วยหรือคนรอบข้างด้วยนะถ้าเราเป็นเจ้านายอย่างนี้เป็นต้นลูกน้องก็โมแบบหงุดหงิดเราอะแต่พูดอะไรไม่ได้มันทำให้ลูกน้องอยากจะเบื่ออยากจะนายอยากจะลาออกนะจะไม่อยากที่ทำงานกับเราแล้วเนี่ยตรงจุดนี้ต้องอะไรระวังไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามทีที่ดูคลิปของอาจารย์ปุ๊บอาจารย์หนูผมเป็นวัยทองเอออย่างเงี้ยนะตรงจุดนี้อันตรายก็ต้องควบคุมเรื่องของอะไรอารมณ์นะจะโมโหปุ๊บนะฮึบฮึบฮึบนะเขาว่าจะเป็นการดีนะฮะแต่ถ้าเรามองในมุมอื่นดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรอยู่ในภพอริอริเนี่ยแปลตรงตัวอริแปลว่าอะไรอุปสรรคนะครับอุปสรรคเพราะฉะนั้นหนึ่งตัวเราเองนั้นเป็นบ่อกเกิดของปัญหาจากตัวเราเองก็ได้ ทายไม่ดีนะ หรือถ้าทายในมุมดีนะตัวเราเองนะไปเจอเจอปัญหาและเราต้องแก้ไขแล้วเราสามารถแก้ไขได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละบุคคลเป็นตัวกำหนดว่ามันจะเป็นในทิศทางไหนหรือสิ่งที่มันมีก่อนหน้าเนี่ยที่คุณทำมาเนี่ยมันจะส่งผลต่อปัจจุบันและส่งผลต่อไปในอนาคตในหลักของสถิติของการดูดวงนะเป็นแบบนี้นะครับนะต่างกรรมต่างวาระแล้วกันนะตามนี้นะครับแต่คราวนี้ถ้าเรานะเจาะลึกเนี่ยเรื่องของการงานนะครับในมุมของโหราศาสตร์เนี่ยบ่งบอกว่าภาษาหมอดูนะครับดาวการงานอยู่ในภพของการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจอาจถ้าเปลี่ยนแปลงแบบน้อยๆนะช่วงนี้เดินทางบ่อย อ่านะขยับขยายนะ อารมณ์แบบไม่ต้องทำเข้าที่ทำงานนะฮะไปทำที่คาเฟ่นั้นคาเฟ่นี้ได้ไหมอาจารย์นะหรือเดินทางบ่อยขึ้นนะช่วงนี้เดินทางทีๆเลยเรื่องของการงานก็ถือว่าโอเคบางคนบอกอาจารย์เป็นศิลปินนะช่วงนี้คอนเสิร์ตนะเยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะนะ บินไปเหนือล่องใต้ไปต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นก็ได้หรือบางสิ่งบางอย่างราศีลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับที่เป็นคนไทยที่ฟังภาษาไทยอาจารย์รู้เรื่องนะเป็นคนต่างแดนอย่างเงี้ยไปทำงานต่างแดนอย่างเงี้ยพื้นฐานดวงในชะตาชีวิตก็จะดีหรืออาจจะได้ข่าวคราวเรื่องเกี่ยวข้องกับงานต่างแดนก็ได้หรือมีข่าวคราวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของการงานเกิดขึ้นได้ด้วยในช่วงนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าจังหวะตอนนี้มันเป็นดวงของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นอะไรใหม่ๆนะอุบัติอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับผมตามนี้เนาะซึ่งตรงจุดนี้ครับส่งผลดีไหมเรื่องของการเงินจริงๆแล้วเนี่ยที่มานะของรายได้ของท่านนะอาจารย์ไม่ห่วงแต่ไอ้ดาวการเงินเนี่ย นะฮะยังโคจรอยู่ในภพอริเหมือนกันเอาเงินไปแก้ไขปัญหาหรือใครก็ตามทีที่อะไรมีหนี้มีสินปุ๊บเนี่ยนะครับอย่าไปสร้างหนี้เพิ่มนะฮะตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเอาเงินที่มีอยู่ดีได้มาปุ๊บเนี่ยไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆก่อนนะหนี้สินเก่าๆก่อนนะเป็นการดีนะฮะอาจารย์มีเงินปุ๊บราศีเดียวคุณนี่แหละนะพอมีเงินปุ๊บตรงนี้ไปเลยเคลียร์หนี้บัตรเครดิตนู่นนี่นั่นนะต้องเคลียร์ไปนะฮะอย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มเติมจะเป็นการดีครับผมตามนี้นะส่วนเรื่องของความรักหรือคนรักปุ๊บเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องจุกจิกได้ง่ายนะสามวันดีนะฮะสี่วันปวดหัวปวดเสียเวียนเก้าซึ่งกันและกันนะฮะหรือตำแหน่งคู่ครองในช่วงจังหวะตอนนี้ปุ๊บนะครับอาจจะมีมุมเขาเรียกว่านะไม่สบายเจ็บป่วยได้ง่ายออดออดแอดแอดได้ง่ายนะช่วงนี้คุณก็ต้องอะไรไปดูแลนะไปพยาบาลเขาเอาใจใส่เขาให้มากกว่าเดิมจะเป็นการดีนะครับส่วนคนโสดช่วงนี้โสดไปก่อนนะเพราะดาวแห่งความรักของคุณเนี่ยยังอยู่ในภพมรณะภาษาหมอดูให้ใจอะไรกับใครเนี่ยหรือจะจีบใครปุ๊บเนี่ยจีบแบบกักกักเอ๊ะหรือกลัวว่าพอได้สานสัมพันธ์ปุ๊บเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะติดเราแจไหมหรืออะไรเนี่ยแบบมีความคิดแบบแปลกๆแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ชิลๆไปก่อนนะครับผมเป็นการดีนะครับเอาละฮะนี่คือส่วนของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นงานส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ แอส ไซ นะฮะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ